สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube สวัสดีพี่น้องชาวหนังกลางแปลง แล้วก็สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ทางช่อง Winai Sutthi ไปชมบรรยากาศกลางคืนนะครับ วันนี้ นี่นะครับผมก็วัดขาชันโลงนะ ก็มีงานเทศมหาชาตินะครับ วันนี้ทางวัดก็ยังทำพิธีเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ข้างในนะครับจะก็จะมีอาสอยดาวนะครับ น่าจะ ตัวละยี่สิบบาทนะครับ นะ ชมบรรยากาศกลางคืนนะครับผม เงียบเหงา <laughs> อะไรนะนี่ นี่ครับแสงสีนะ เมียน อะไร เดี๋ยวเข้าไปดูภายในวัดก่อนนะ โอ้ขึ้นจอแล้วนะครับกำลังขึ้นจอ นะครับผม นี่ครับหน้าวัดขาชันโลงนะ ข้างในก็จะมีสอยดาวนะครับ ไม่รู้พี่น้องจะเข้าไปได้จับอ่ากับตักไข่ปลาหรือเปล่า โอ้ขึ้นจอใหญ่เลยนะครับวันนี้ขึ้นจอใหญ่ ก็ลมขนาดนี้ขึ้นได้อยู่นะครับผม
ตอนนี้ดีเจสมบัติเดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับวางมันสักครู่เดียว
ดีเจสบามาถึงแล้ว
ขอเวลาเตรียมตัวสักครู่นะ
ก็เป็นงานที่มหาชาตินะครับวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเป็นงานสมโภชนะครับ ก็ได้ติดต่อนันทวันภาพยนตร์มาสมโภชในค่ำคืนนี้นะครับ พี่น้องก็เริ่มมาแล้วครับ ไปดู สายดิ้นสายแดน จะมาเยอะขนาดไหนนะครับ นะฮะ นันทวันก็กำลังขึ้นจออยู่นะครับจอใหญ่เลยนะครับจอยี่สิบหกเมตรนะ หน้าวัดนะครับ ก็จะเข้าไปดูข้างในวัดสงสัยไม่ได้เข้าไปฮะ ทีนี้เจสบะก็มาแล้ว บรรยากาศก็ประมาณนี้อ้าวทำขนมตกนะมันเด็กๆทำขนมตกแล้ว <laughs> โดนไม่เรียวแน่นอนอ่า อะไรไวโซนครับไวโซน อ๋อรถดีเจสบะมาแล้วครับ นี่ กำลังขับมา เข้าไปจอดในในวัดนะ เอาแล้วดีเจ สักครู่สักครู่น่าจะมานะเพราะดีเจมาถึงแล้วนะครับดีเจสบะ นี่ของเด็กเล่นครับของเด็กเล่น ไปทุกงานครับมีทุกงานนะ ดังครับสนั่นหวั่นไหวอะ เริ่มมาแล้วนะครับผมพี่น้องเริ่มมาแล้ว วัยรุ่นนะครับก็มากันนะ นี่นะ ขึ้นจอเรียบร้อย <laughs> บอเทป โอ้จอยักษ์จอใหญ่ครับ มาแล้วอุปกรณ์ครับของเจมิก ขึ้นจอเรียบร้อยฮะ มาแล้วนะครับดีเจซาบะ นี่นะครับขึ้นจอนะครับจอยี่สิบหกเมตรจอใหญ่ เดี๋ยวไปดูข้างนอกอีกสักรอบนะครับให้ดีเจซาบะ ท่านได้เตรียมตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูนะครับสอยดาวก่อน อยู่ข้างในวัดนะ มาดูรางวัล รางวัลเหลือเยอะขนาดไหนนะครับว่าไปชมกันนะครับไปดูกันแล้วฮะ
ช่วงนี้จักรยานมันก็ยังอยู่นะครับ ทั้งหมดเออไอ้หนูมันจะเอาจักรยานแล้วมันไม่เอาน้ำปลาเนี่ย
สอยดาวอยู่ข้างในวัดนะครับ
เนี่ยจะเอายังไงกับมันเนี่ย
ก็ไม่มีไม่ค่อยมีพี่น้องที่จะเข้ามาจับสอยดาวนะครับ
มันได้น้ำปลามันจะเอาจักรยาน นี่แน่นอนแม่
พี่น้องอยู่ข้างนอกหมดนะฮะ
นี่ไอ้หนูเอาไอ้นี่ไม่ใช่เอาอันนี้นี่เอาอันนี้
นี่ฮะ นี่ฮะ
เออนั่นแหละ
สอยดาวว่าจะมีรางวัลอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ
ไม่ใช่เอาจักรยาน ไปไปขอตังค์พ่ออีกก่อนเนอะจะมากครับคุณพอสอนมา <laughs> ได้น้ำปลาจะเอาจักรยาน
พี่น้องก็ประมาณนี้นะครับที่เข้ามาข้างในฮะ
เออ พนักงานเปลี่ยนให้มันนะ มันได้น้ำปลามันจะเปลี่ยนเอาจักรยานนะ
รางวัลนะครับเหลือเยอะครับรางวัล
อ่าครับครับ
ไม่เหลือน้อยนะ
นะขอเชิญนะครับช่วงนี้นะครับ
เพราะไซเทยังไม่หมดนะ
นะ ขอเรียนเชิญนะ จักรยานยังเหลืออีกประมาณแปดคัน นะครับ
โอ้แปดคัน
สี่ห้าเก้านะ ห้า เก้าเก้าคันนะครับยังเหลืออีกเก้าคัน และก็มีพร้อมนะครับมีทุกฉลากนะครับ
รางวัลครับเดี๋ยวไปดูจักรยานก่อนครับรางวัลใหญ่ฮะ
เราว่าไม่ได้ใส่นะครับใส่ครับใส่ทุกทุกคูปอง จักรยานทุกคันใส่ครับพัดลมทุกเครื่องใส่ แต่อยู่ที่ดวงของท่านเท่านั้นเองว่าจะมีความสามารถที่จะเอาได้ไหมนะครับซื้อบัตรห้าใบร้อยหนึ่งร้อยบาทยกมือพนมนะฮะ อ่ายกมือพนมขึ้นบน
พัดลมก็ยังอยู่นะ
แล้วก็อธิษฐานเอาว่ามาม่า <laughs> นะครับ
แน่นอนแน่นอน
แล้วผลลัพธ์มันที่จะได้ก็คือจักรยานกับพัดลม
อ่า
ถ้าท่านบอกว่าจะเอาจักรยานเลยนี่มันแย่นะอ่ามันอาจจะไม่ได้ท่านจะเสียใจอี กูเอาแม่มตะ
คนน้อยครับ คนมาจับรางวัลน้อย
แฟบนี่สบู่นี่เออแล้วอาจจะได้จักรยานขี่กลับบ้านนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่แน่นอนนะครับ ก็ขอเรียนเชิญหมดไปประมาณสี่คันเองนะพัดลมก็ยังเหลือเยอะตั้งโต๊ะก็มีนะพัดลมนะ พัดลมราคาห้าหกร้อยนี่ท่านมาซื้อที่นี่ได้เพียงราคายี่สิบบาทเท่านั้น อ่ะไปแล้วครับสองสามผืนเลยเสือปู
คนน้อยนะครับ หนังอยู่ข้างนอกนะ
นะ
ไม่ได้อยู่ข้างใน ถ้าอยู่ข้างในก็น่า
อ่า อ่ะขอเชิญนะครับเชิญนะฮะอ่า
อ่า รางวัลก็น่าจะเกือบจะหมดแล้วครับ
นี่ครับ
คนไปอยู่ข้างนอกเยอะ
มีครับมีครับรางวัลใหญ่ๆยังอยู่นะครับนะ มามากๆนี่ช่วยกันจับคนละ
ครับเดี๋ยวกลับไปดูหนังกันต่อนะครับ บริเวณงาน
คนละไข่สองไข่นี่
ครับผม
ไม่แน่เขาอาจจะได้ไข่หนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มายกขาเลย
ครับก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผม ช่วงกลางคืนนะ ตอนนี้ก็พี่น้องก็เริ่มที่จะ มานั่งรอชมแล้ว สายแดนไม่ค่อยมีนะครับน้อยน้อยมากเลย อีกสักครู่ดีเจสบะก็จะ มาอยู่แล้วก็จะปล่อยหนังให้ชมนะครับผม ขอบคุณนะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้กันแล้วกันครับผม นะฮะ ช่วยกันแชร์กันไลค์กับช่อง Winai Sutthi ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ในขณะที่ดังเลย